เอ้ยเรา
วันนี้ เสี่ยสันจะไปขายแมคโครได้ครับจะไปจัดเจ็ดร้อยบ่ เฮ้ยขับรถไม่นิ่มเลยอ่ะนะกูเนาะทำไม่นิ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวกู โอเคได้เฮียเนาะ
ฟังเสียงครับเสียงเสียดสี
ขับสบายมากครับ
เป็นไงครับความรู้สึกครับสู้เดก้าได้ไหมครับ
โอ้
หรือเดก้าสู้ไม่ได้ครับ
คนละเรื่อง
ไม่กล้าเร็ว
คนละเรื่องเลยครับ
โล่งไหมครับนี่ดู ตุ้งลมมันตกแล้วนะ
โอ้ มันกิมตีไหน
นิ่มไหมครับเกียร์
นิ่มมากครับ
จัดเลยไหมครับ
แบบนี้ต้องได้แล้วครับ
แม่ส้มตางครับแม่ส้มตาง เอาไปทำรถแห่
อันนี้เกียร์หกเนาะ
หก
เกียร์หกผมผมเตะเตะมันขึ้นเลย
อืม
ผมก็ยืนใจเย็น
เป็นไง
ขับสบายเกิน
อืม
ขับสบายมาก
แก้ตรงไหนบ้างอืดไหมอืดไหม
ไม่ครับ
สรุปจะเอาสองร้อยหรือจะเอาเจ็ดร้อยนี่ ไม่ให้เลือก
เจ็ดร้อยครับ
ขายร้อยสี่ไปครับ
ไม่มีเวลาครับต้องการอย่าง รถแห่ครับผม
อืม
โมโมโม อะไร
มีรถแห่แล้วได้นั่งโต๊ะจีนครับมีแมคโครไม่ได้นั่งโต๊ะจีนครับ เจ็ดไหม
เหยียบได้ไหมเหยียบได้ไหม
อันนี้เจ็ดไหม ใช่ไหม
ห้าเนี่ย
เอ็งยิงเกียร์ไหน
เหยียบได้ไหม
ห้าหรือหกเนี่ยห้าหรือเจ็ด
เออ
ห้าห้า
อ๋อ เป็นไง
สบาย
ไม่รับ รู้ชูบือ
ไปอยู่เลย
ไปบ้านเสียเบียร์ไหมไปบ้านเสียเบียร์ ไปดูรถเสียเบียร์ไหม
ไป
มาว่า
ลงมาเลย
ตกตกหลุมยังนิ่มเลยเนาะ
ตกรุมยังนิ่มเลย ถ้าวิ่งทางไกลจะเหนื่อยไหมกูนี่ เหนื่อยไหม
ขับสบาย
สบายกว่าเดก้าไหม
มันเยอะนะ
เดก้ามันแข็งว่ะ
ครับแข็งหรือช้ามันช้า
ช้าป่ะ
มีได้หกสิบเอง
ขับได้หกสิบเองครับผม
เหยียบจน
ฮะ
รอบรอบสองพันห้าหกสิบหกหกสิบเอง
อู้มันไม่กดอย่างเยอะป่ะสองพันห้าหกสิบ
พวกขับมีเกือบสามพันนะ
โอ้ชิบหายหมดอย่างนั้น
ครับรอบมันรอบช้า
ดูดูดู เอ็งไม่ต้องตีโค้งขนาดนั้นหรอกรถพ่วงเขายังไม่ตีโค้งขนาดนี้
ผมกลัว ผม ผมกลัวตูดเนาะ
โอ้มันไม่ได้ยาวรถมันย่นแล้วเนาะ
พ่วงเหรอ มันเทเลอร์
ขับสบายจริงครับ
อืม
ชอบเลย
มันจำเลยไหมครับเดี๋ยวพาไปเอาเลยไหม
จำเลยครับผม
สอสันชอบของเซเบียอยู่บ้านแล้ว
โอ้ใส่เบอร์เที่ยว
หักหนึ่งเหรอ เราในครัว
ไอ้ตายโทรมาบ่
ใส่
ไม่รับ กลับบ้านด่วน สมพรทองย้อย <laughs> เด้ยแม่ แม่ติ้งแม่ แม่ติ้งเลย ตัวติ้งรถกี้ท่ะ
นี่เกียร์ห้า
ห้า
อุปโซจนา
อ๋อสรุปได้ไหน
เออ แม่โยแม่
อ๋อไม่ได้ปู มัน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 เป็นอะไรมันเราผมกดกดกดคาดคาดก่อนใช่ไหม
เราเองเราสู้
มันต้องยกขาออกก่อนเนาะ
อืม
อ๋อ
ฮอน
จอดนี่เนาะ
อืม
โอ้ขับขับขับนิ่มมากเลย คนละเรื่องเลย
เขาไปลองหัวยาวพี่ไหม
อยู่อยู่ไหนอยู่นี่นะ
หัวยาวพี่อยู่นี่
อ๋อนึกว่าเอาเอา
ไปนู่นก็ได้
นึกว่าขายแล้ว
เลี้ยวเข้าหน้าห้องน้ำ
จากไหน นี่เหรอ
อืมเลยโฮม
อ๋ออยู่นี่
เลี้ยวเข้านี่ก็ได้ สิกุ๊กกูครับ แม่ยัวแม่ ไปเข้าไปเลยเดี๋ยวรถมาก่อน
อ๋อ
เรียกพ้นเลยบ่ พ้นไหม
บนไอ้สุดเด่นนี่ เอ๊ะ
พ้นไปพ้น
เอ๊ะสุดเด่นเลย
รถอยู่ข้างหลังด้วย มีไหม
มีมีคันหนึ่ง
ครับ
มันโน้ใหญ่ โลด ด่าเกียร์ทง
มีรถไหม
บอยโน้อะไรขึ้นด่ารถหนู
เลยเลยเลย อะไรกันตั้งแต่กันพากันแต่ ไม่มีรถเลย โอ้ย
คือจะมารบเดือนได้ไหม
เอ๊ะได้กี่สองกัน
เออ
เสียงเสียดสีครับระหว่างขี้โพกับพวงมาลัยครับ เราของเสียเบียร์ของเสียเบียร์มันช้า
นี่นะ
ช้าขับมัน อู้กด คันนั้นสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบ คันนี้สามแปดใช่คันนั้นเครื่องหัวลากเลยเครื่องใหญ่กว่า
เซเบีย โอ้ อ๋อ
ลงไปไหมลงไปเล่นไหม
ลง
หรือรีบกลับ
ไม่
ดับเครื่องลงไปเล่นก็ได้ ไม่มีใครอยู่หรอก ถ้าแก่รถเกี่ยวเข้ามา นี่เจ้าของรถเกี่ยวคันนี้
ปิดเอบอก
ดับเลย
ปิดเอถ้าถ้าปิดเอปิดยังไงเนี่ย
ก็นั้นก็ยังไง off เห็น off มันนะ
นี่นะ
off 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 เออ
อันนี้คือเปิด เอ ซี
ใช่
มันก็ดับเองนะ
ใช่ มันแล้วแต่รุ่นถ้ารุ่นเก่าก็เป็นแบบหมุน เหมือนหน้าปัดแล้วแต่เรา
อ๋อ
ซื้อไหม เอาแน่ไหมถูกใจไหม
เอา ใจมากเลย
ดีกว่ารถห้างไม่แพ้รถห้างเลย
ดับเลยเนาะ
ตลี ครับเดี๋ยวไปขอตัวซื้อรถเกี่ยวอีกสักคันสองคันครับเงินนี้พอดีเงินเยอะขายแมคโครได้สองล้านกว่า ชิวๆมากสองร้อยไม่เอาแล้วครับจะเอาเจ็ดร้อย
ชอบมากเลยครับสาเหตุนี่ถูกเลย
ยาวอยู่
มันจะสูงไหมไม่จะเกะกะไหมมันสูงมันใหญ่
เครื่องสูงสูงแล้ว
มาเรื่องสูงมันสูงอยู่แล้ว
อืมแต่ก็ธรรมชาติแต่ว่าสูงหลังคาเราสูงกว่านี้อีกเนาะ แต่ว่า
ใช่ครับ
มันมองง่ายเนาะมันสูง เหมือนเรามองจากที่สูงลงมาที่ต่ำ
เพราะว่ารถผม ไม่เคยมีกล้องเนาะ
อืม
มันดูไอ้ กระจกอะไรนะกระจกอะไรนะ
อืม
กระจกมองหน้าน่ะตอนนี้
อืม มันก็มีหมดเห็นไหมมันก็ได้หมด ไป ใครอยู่ข้างล่าง
กูอยู่กระเป๋าไอ้โจนะ
<laughs> ก็จะลงได้ครับ เสี่ยสันเอาจริงครับ เดี๋ยวเจอผู้สิทธิ์ออนทัวร์ ซีรีส์เจ็ดร้อย ดิก้าไม่เอาแล้วสองร้อยไม่เอาแล้วครับ